หลังจากที่สหรัฐโจมตีโทมาฮอคใส่ฐานของกลุ่มฮูตีแล้ว ด้านกลุ่มฮูตีก็ยิงมิสไซล์หวังถล่มเรือพิฆาตของสหรัฐที่อยู่ในทะเลแดง แต่กลับถูกเครื่องบินขับไล่ Boeing F/A-18E/F Super Hornet ยิงมิสไซล์สกัดกั้นได้ทั้งหมด วันนี้เราไปดูกันสิว่าแสนยานุภาพของสุดยอดเครื่องบินรบของกองทัพเรือสหรัฐที่เป็นกระดูกสันหลังและเป็นกำลังหลักของทัพเรือสหรัฐรุ่นนี้ มีเทคโนโลยีอะไรบ้าง พิเศษแค่ไหน ติดอาวุธอะไรถึงได้เทพขนาดนี้กับ Boeing F/A-18E/F Super Hornet เครื่องบินรบหลักของกองทัพเรือสหรัฐ เป็นการพัฒนาและอัปเกรดมาจาก McDonnell Douglas F/A-18 Hornet ที่มีใช้มาตั้งแต่ปี 1978 หรือเมื่อ 45 ปีที่แล้ว พัฒนาให้เป็น F/A-18E/F Super Hornet โดยรุ่น E คือแบบที่นั่งเดี่ยว และรุ่น F คือแบบ 2 ที่นั่ง ผลิตโดย McDonnell Douglas ในปี 1995 ต่อมาบริษัทได้ควบรวมกิจการเข้ากับบริษัท Boeing ในปี 1997 และเข้าประจำการในกองทัพเรือสหรัฐในปี 1999 เพื่อแทนที่เครื่องบินรุ่น Grumman F-14 Tomcat ที่ปลดประจำการในปี 2006 บริษัท Boeing ได้ประกาศแผนยุติการผลิต Super Hornet ในปี 2025 ทำให้เครื่องบินรบทั้งหมดของกองทัพเรือสหรัฐต้องใช้งานเครื่องบินในตระกูล Hornet ในหลายๆรุ่น เพื่อรอการเข้าประจำการของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-35C การปรับปรุงครั้งใหญ่ของ Super Hornet เกิดขึ้นใน Block 2 ที่มีการปรับปรุงทั้งระบบเรดาร์แบบ AESA Radar Active Electronical Scanning Array มีจอแสดงผลขนาดใหญ่ในห้องนักบิน หมวกนักบินติดจอศูนย์เล็ง Joint Helmet Mount Cueing System หรือ JHMCS และมีระบบ Avionics หลายๆแบบ อีกทั้งยังติดตั้งเรดาร์ตัวใหม่ AN/APG 79 การออกแบบ F/A-18E/F Super Hornet อาจดูคล้ายกับ F/A-18 Hornet แต่มันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมากถึง 20% และมีน้ำหนักตัวเปล่าที่มากขึ้นถึง 3.1 ตัน การขยายขนาดลำตัวนี้ทำให้ Super Hornet บรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้นถึง 33% มีระยะบินที่ไกลขึ้น ทำภารกิจได้นานขึ้น 41% และบินได้นานขึ้น 50% แต่ถึงยังมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น ก็ยังมีขนาดที่เบากว่า F-14 Tomcat ส่วนขยายขอบปีกด้านหน้าช่วยเพิ่มแรงยกให้กับเครื่องบิน และสร้างมุมปะทะที่สูงมากกว่าเดิม ด้วยอัตราการยกหัวที่มีค่าสูงสุดที่ 40 องศาต่อวินาที ปีกขนาดที่ใหญ่ขึ้นทำให้สามารถติดตั้งอาวุธที่ใต้ปีกได้เพิ่มขึ้น ใช้ท่อดูดอากาศเข้าเครื่องแบบใหม่ เป็นแบบทรงเหลี่ยม ต่างจากเดิมที่เป็นทรงโค้ง ยังถูกออกแบบให้ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศให้กับเครื่องบินลำอื่นได้ เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่น Grumman KA-6D Tanker ที่ปลดประจำการไปแล้ว ระบบตรวจจับ มีการพัฒนาเรดาร์ใหม่ที่ใช้กับเครื่องบินในบล็อก 2 ระบบเรดาร์นี้มีชื่อว่า ANAPG-79 หรือ AESA Radar Active Electronical Scanning Array มันมีตัวส่งและตัวรับสัญญาณแบบ Solid State ที่มีขนาดเล็กมาก ถึง 1,100 โมดูล ทำงานในย่านความถี่ X-band พร้อมกับติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน และยังสั่งยิงลูกจรวด AMRAAM ได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ยังใช้การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน ด้วยการสร้างภาพแผนที่ที่มีความละเอียดสูงด้วยเรดาร์จากระยะไกล ยังมีพอร์ตในการชี้เป้าหมาย ANASQ 228 ATF LIR ที่ติดตั้งอยู่ใกล้กับ Intake เพื่อใช้ในการค้นหาพิสูจน์ทราบเป้าหมายภาคพื้นดินด้วยกล้องแบบ electro-optical และระบบอินฟราเรดไปจนถึงการชี้เป้าหมายด้วยเลเซอร์ให้กับระเบิดนำวิถี ระบบยุทโธปกรณ์ ติดตั้งปืนใหญ่อากาศขนาด 20 มิลลิเมตร M61A2 Vulcan ที่ติดตั้งอยู่ส่วนหัวของเครื่องบิน บรรจุกระสุนได้ 412 นัด จุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 11 จุด ที่ปลายปีก 2 จุด ปลายปีก 6 จุด และใต้ท้องลำตัว 3 จุด บรรทุกอาวุธได้รวมกันสูงสุดประมาณ 8 ตัน ได้แก่ จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM 9 Sidewinder อาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM AIM 7 Sparrow จรวดนำวิถีอากาศสู่พื้น AGM 56EF Maverick AGM 8CSK Slam ER มิสไซล์ต่อต้านเรือ ระเบิดไม่นำวิถีได้แก่ ระบบเครื่องยนต์ F/A-18E/F Super Hornet ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน General Electric F414PE 400 จำนวน 2 เครื่องยนต์ ให้กำลังมากกว่าเครื่องยนต์แบบเดิมถึง 35% เมื่อใช้ After Burner จะมีแรงขับสูงสุดที่ 22,000 ปอนด์เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดที่ 1.6 มัคสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้สำหรับการต่อสู้ทางอากาศ สามารถบรรทุกเชื้อเพลิงภายนอกได้ 14,000 ปอนด์ยังติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองภายนอกขนาด 480 แกลลอนจำนวน 4 ถังที่ใต้ปีกและ 1 ถังที่ใต้ท้อง พิสัยบินไกลถึง 1,800 ไมล์ทะเลหรือกว่า 3,300 กิโลเมตร แต่หากทำภารกิจโจมตีด้วยการติดตั้งระเบิด 1,000 ปอนด์จำนวน 4 ลูก จะมีระยะทำการรบที่ 390 ไมล์ทะเลหรือประมาณ 700 กิโลเมตร ห้องนักบิน มีจอแสดงผล LCD สีแบบใหม่ และมีจอแผงควบคุมตรงกลาง ที่เป็นแบบทัชสกรีนจาก F/A-18 Hornet สู่ F/A-18 Super Hornet ที่นักบิน และนายทหารระบบอาวุธจะสามารถฝึกฝน เพื่อทำการเปลี่ยนแปลงอากาศยานได้อย่างง่าย และใช้เวลาไม่นาน ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire แบบดิจิตอลทำงานซ้อนกัน4ระบบ แต่มีการเพิ่มการแสดงผล เครื่องวัดต่างๆด้วยดิจิตอลส่วนในเครื่องบินรุ่น F/A-18 Block 2 ขึ้นไป EA-18G Growler ตำแหน่งที่นั่งหลัง จะมีจอแสดงผลขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการทำภารกิจที่หลากหลาย จอแสดงผลออปติคอลติดเข้ากับหมวกนักบิน Joint Helmet Mount Cueing System JHMCS ช่วยเพิ่มมุมยิงให้กับจรวด AIM-9 Sidewinder และให้การรับรู้สถานการณ์ที่ดีแก่นักบิน Boeing F/A-18EF Super Hornet คือเครื่องบินขับไล่โจมตีหลักของกองทัพเรือสหรัฐที่ปัจจุบันประจำการมากกว่า 500 เครื่อง กองทัพเรือสหรัฐมี F-35C ในประจำการประมาณ 100 ลำ และมีแผนที่จะจัดหาเพิ่มประมาณ 260 เครื่อง ทำให้มีแนวโน้มว่า Super Hornet นี้จะยังคงเป็นกำลังหลักให้กับกองบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพสหรัฐไปอีกนาน ในช่วงนานาสาระคุณเคยเห็นเจ้าหน้าที่บนเรือที่ทำท่าทางต่างๆแบบนี้หรือไม่ เขาคือใคร มีหน้าที่อะไรบนดาดฟ้าเรือ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ คนเหล่านี้คือเจ้าหน้าที่ shooter ที่ใส่เสื้อสีเหลืองทำหน้าที่ในส่วนของ Catapult Deck หรือส่วนควบคุมแท่นส่งเครื่องบิน จัดอยู่ในพวก Plant Direction เป็นคนที่คอยอนุญาตให้เครื่องบิน move ไปยังที่ต่างๆได้ จะทำงานประสานกับทีม และเจ้าหน้าที่ต่างๆบนดาดฟ้าเรือ ต้องคอยตรวจเช็คความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่แต่ละสถานี เมื่อทุกสถานีทำงานจบแล้ว ก็จะประจำตำแหน่งพร้อมกับชูหัวแม่มือขึ้น shooter จะเช็คขั้นตอนสุดท้าย โดยชี้มือไล่ไปทุกสถานี เมื่อทุกอย่างถูกต้อง shooter จะนั่งลง ชี้นิ้วยิงไปด้านหน้า เพื่อสั่งยิงลวด catapult เพื่อปล่อยเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ยังต้องคอยทำงานประสานกันกับสะพานเดินเรือว่าจะให้เครื่องใดขึ้นก่อนและขึ้นได้เมื่อไหร่ โดยต้องคอยทำงานประสานกับห้อง catapult หรือห้องควบคุมลวด ห้อง catapult จะสั่งงานไปยังเจ้าหน้าที่ shooter และสั่งยิง catapult เกิดเป็นท่าทางต่างๆที่เราเห็นนั่นเอง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ shooter ยังมีหน้าที่ส่งสัญญาณมือ เพื่อสื่อสารกับนักบินอีกด้วย อุปกรณ์ที่เตรียมส่งเครื่องบินนั้นประกอบด้วย 1. ระบบ catapult ส่งเครื่องบินขึ้นสู่ท้องฟ้า เรียกว่า Catapult Shuttle 2. Aircraft Launch Bar เป็นแท่งที่ใช้ยึดเครื่องเข้ากับ Catapult Shuttle โดยจะพับเก็บอยู่ที่ฐานของล้อหน้า สามารถกางออกได้โดยเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่า Hook Up Man เท่านั้น 3. Hold Back Bar คือก้านเหล็กที่ยึดระหว่างด้านหลังของฐานล้อหน้า เข้ากับดาดฟ้า เพื่อกันล้อสะบัดเวลาที่เครื่องพุ่งไปด้านหน้า ในส่วนนี้ติดตั้งโดยเจ้าหน้าที่ Hook Up Man เหมือนกัน เจ้าหน้าที่ควบคุม Catapult นั้น นอกจากจะอยู่ control pod แล้ว ยังมีพวกที่ต้องคอยชู plate คอยบอกน้ำหนักเครื่องบินให้แก่นักบินอีกด้วย แต่จะต้องบอกก่อนที่เครื่องบินจะเคลื่อนไปหา Catapult และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนต่อไปจะเป็นลูกเตะมุม มองคงมาแล้วสกัดออกไปแล้วโอ้แล้วเสียอะไรย้ายออกมาที่แบ็คขวาอุ๊ยขวางกรรมการครับ